นี่มาซาชิกะคุง
อะไรเหรอ
ไหนๆก็ปิดเทอมแล้วนายอยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าล่ะ
อะไรล่ะ
ฉันถามว่านายอยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าน่ะไม่ได้ยินหรือไงอ่ะ
ครับ ได้ยินครับ
ถ้างั้นก็แปลว่านายกวนตีนฉันไม่ใช่เหรอ
เปล่า ไม่ใช่
เห็นแกว่าเป็นนายฉันจะยอมมองข้ามก็ได้ว่าไงล่ะ
ฉันก็แค่ไม่รู้ว่าไอ้ที่ว่าพิเศษเนี่ยมันคืออะไรล่ะ
คือจริงๆฉันเองก็ไม่มีในใจเลยนะ
เดี๋ยวสิ เวลาปกติที่คนเขาถามคนอื่นน่ะแสดงว่าคนคนนั้นจะต้องมีในใจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันให้ความสำคัญกับนายมากกว่าตัวฉันเองนี่นาเพราะงั้นฉันก็เลยรอฟังคำตอบของนายมากกว่านะ
นี่เธอถึงจะพูดหวานๆแบบนี้ใส่ฉัน ฉันก็ไม่ได้ดีใจซะหน่อย
อ้าวมาซาชิกะคุงเขินซะแล้วเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นฉันว่าเราไปเดทที่ห้องของนายดีไหม
ห้องของฉันเนี่ยนะ
ใช่ห้องของนายนั่นแหละ
จะบ้าเหรอ มีผู้หญิงที่ไหนเข้าไปเดทกันในห้องของผู้ชายกันวะ
แต่ฉันว่ามันปกติออกนะ
มันก็จริงแหละ แต่นั่นมันแฟนกันไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้ไปอะไรกันสักหน่อยอะ
ไปบอกว่า
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ฉันบอกว่าใจบอกมาน่ะปกติแล้วนะมันก็ต้องมีการประชุมเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานนักเรียนด้วยไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นนะ ไปคุยกันที่ร้านปกติก็ได้
เอ๊ะหรือว่านายเป็นงั้นสินะ
เป็นงั้นเหรอ ไอ้เป็นงั้นที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
นายคงจะเก็บของน่าอายบางอย่างเอาไว้ในห้องของนายแน่เลย
ก็ไอ้ของน่าอายที่ว่ามันคืออะไร
ก็อาทิเช่นหนังสือแปลกๆกับตุ๊กตาพิเศษนะ
ไอ้ของแบบนั้นน่ะมันก็ต้องมีกันบ้างเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ
นายเนี่ยน่าไม่อายชะมัดเลย
แล้วเธอจะมาด่าฉันทำไมวะ
การที่นายมีหนังสือแปลกๆกับอุปกรณ์พิเศษยังไม่พอมิหนำซ้ำนายยังยัดเยียดว่าไอ้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนอื่นอีกเนี่ยนะ
ฮะ
มันเหมือนกับการที่นายจะไปยัดเยียดให้คนอื่นๆทำเรื่องทุเรศทุเรศเหมือนกับนายทั้งที่คนอื่นอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะสิ
นี่เธอใส่ซื่อขนาดไหนกันเนี่ย
เพราะฉะนั้นน่ะฉันจะไปตรวจดูที่ห้องของนายว่านายไม่ได้ทำเรื่องผิดศีลธรรมอะไรแย่ๆใช่ไหม
โอเค ฉันขอถอนคำพูดอะเธอไม่ได้ใส่ซื่อเลยแม้แต่นิด เธอก็แค่หาเรื่องที่จะเข้ามาในห้องของฉันไม่ใช่เหรอ
ฉันจะไปทำแบบนั้นทำไมกันเล่าไม่เห็นมีเหตุผลเลย
จ้าจ้า
ที่สำคัญคือห้องของนายน่ะฉันเข้าไปแล้วรอบหนึ่งนะตอนที่นายไม่สบาย
มันก็จริงล่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะกีดกันฉันใช่ไหมล่ะ
โอเค ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เธอก็มาที่ห้องของฉันตอนเวลาประมาณ5 โมงเย็นก็แล้วกัน
ฉันจะไปตอนนี้
อะไรนะ
ฉันบอกว่าฉันจะไปตอนนี้ไงเล่า
แล้วเธอจะไปตอนนี้ทำซากอะไร
ถ้าหากว่าฉันไปตอนพรุ่งนี้นายก็มีเวลาเก็บข้าวของก่อนที่ฉันจะไปถึงนะสิ
นี่อาเรีย มันแปลกๆแล้วนะ เธอตั้งใจจะไปทำอะไรในห้องของฉันใช่ไหมเนี่ย
ก็ท่านนายบริสุทธิ์ใจแล้วก็รักฉันคนเดียวก็ให้ฉันเข้าไปในห้องของนายซะ
มันไม่เกี่ยวกันเลยนะ แล้วก็อย่าทำเหมือนกับว่าเรากำลังคบกันอยู่สิ
นั่นไงใกล้จะถึงบ้านของนายแล้วด้วย
เดี๋ยวสิคุณอาเรียครับ ใจเย็นๆก่อนนะ
ฉันจำได้ว่านายเคยบอกฉันว่าแม่ของนายไม่อยู่แล้วส่วนพ่อของนายคงจะไปทำงานอยู่ละสิท่างั้นก็แปลว่าที่บ้านก็คงจะเหลือแค่นายคนเดียวสินะคะ
นี่เธอวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขอโทษที่รบกวนค่ะ
เดี๋ยวสิใครอนุญาตให้เธอเข้าไปในห้องของฉันกันฟ้าแล้วก็เลิกค้นตู้ของฉันได้แล้วมันไม่มีอะไรหรอก
ชิไม่เจออะไรเลยอะ
ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่มีอะไรหรอก
บนฝ้าเพดาน
อะไรนะ
บนฝ้าเพดานต้องมีหนังสือแปลกๆวางอยู่แน่
นี่เธอมาอันตรายนะเดี๋ยวก็ตกลงมาบาดเจ็บหรอกและที่สำคัญก็คือข้างบนน่ะมันไม่มีอะไรอย่าขึ้นไปเลยนะ
อะเจอแล้ว
แล้วเจอได้ไงฟ้า
ใช่อย่างที่ฉันคิดเอาไว้จริงๆด้วยอะ
นี่เธอไม่คิดจะฟังคำแก้ตัวของฉันสักนิดเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ฉันสงสัยมาตลอดว่าครั้งก่อนที่นายบอกสารภาพกับฉันว่านายชอบแม่ฉันน่ะ ฉันคิดว่านายล้อเล่นเหมือนกับตอนที่นายถามขนาดหน้าอกของฉัน
ก็แง่สิฉันก็ล้อเล่นจริงๆนั่นแหละอย่าคิดมากเลยนะ
หลังจากนั้นฉันก็สงสัยมาตลอดเลยว่าในห้องของนายจะต้องมีแน่ๆรูปถ่ายที่นายแอบถ่ายแม่ของฉัน
อย่าพูดเหมือนกับว่าฉันเป็นไอ้โรคจิตแบบนั้นสิฟ้าแล้วฉันก็ไม่ได้แอบถ่ายด้วยอ่ะฉันแค่ขอแม่ของเธอถ่ายรูปสวยๆเท่านั้นเองอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะเมื่อกี้ฉันพูดอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ
อย่าบอกนะว่าแม่ของฉันก็ให้ความร่วมมือด้วยน่ะ
คือว่าจริงๆแล้วมันก็
ไม่ต้องมาอึกอักเลยนะนายนั่นแหละคิดว่าฉันมีเสน่ห์ไม่พอที่จะสู้กับแม่ของฉันได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่หรอกเธอน่ารักมากเลยนะ
ถ้างั้นฉันตัดสินใจแล้ว
คุณอาเรียครับที่ว่าตัดสินใจแล้วเนี่ยมันคืออะไรเหรอ
ตอนนี้ฉันกับนายอยู่ในห้องเดียวกัน2 ต่อ 2ถ้าหากว่าปล่อยเอาไว้แบบนี้มีหวังฉันได้โดนแม่ของฉันแย่งนายไปแน่ๆ
เดี๋ยวสิอาเรียฉันว่าเธอควรจะใจเย็นๆก่อนนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันคงจะต้องเผด็จศึกคุณในห้องนี้แล้วล่ะคูเซคุงไม่สิมาตาชิกะ มาจูบกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ